กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะอุ้ยต้นเขียวนะคะ ใบใหญ่ ต้นอวบ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะเนี่ยหูยน่ากินมากๆเลยนะคะ ปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ กินแล้วปลอดภัยไร้สารนะคะ กวางตุ้งค่ะนี่จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะอุ้ยลวกจิ้มน้ำพริกนะคะนี่ หรือว่าจะใส่เอ่อพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือไม่ก็เอ่อเกี๊ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ใช้สูตรนี้บ่อยๆนะคะ พืชผักกินใบน่ารับประทานใบเขียวโตเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงพืชผักกินใบนะคะทำยังไงให้เขาโตเร็วใบเขียวงามน่ารับประทานนะคะ พร้อมกับวิธีป้องกันพวกหนอนแมลงที่ชอบมากัดกินใบพืชผักของเราค่ะ ด้วยฮอร์โมนนะคะ ขวดเดียวนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ ทั้งบำรุงใบบำรุงยอด เร่งดอกเร่งผลนะคะ ในขวดเดียวค่ะ เดี๋ยวทำแบบไหนทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ในขวดเดียวกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างในนี้นะคะ ก็จะมีนมรสจืดหนึ่งกล่อง น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ไข่หนึ่งฟอง นมเปรี้ยวนะคะหนึ่งขวดเล็กค่ะ เราก็นำส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างตีให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็หมักใส่ขวดไว้แบบนี้ค่ะสามวันนะคะเราก็จะได้พืชผักที่เจริญเติบโตงอกงามดีใบเขียวน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้กับไม้ผลก็เร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ ตัวนี้จะช่วยกำจัดไส้หนอนแมลงต่างๆนะคะ ที่มากัดกินพืชผักของเราค่ะ สามารถฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ สั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตัวนี้มีขายทั่วไปค่ะ หรือว่าจะตามร้านเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้กันเลยค่ะ อัตราการใช้นะคะ น้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อฮอร์โมน สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ขนาดของพืชผักที่เราใช้นะคะ ถ้าขนาดเล็กก็ใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ถ้าเริ่มที่จะโตมากเราก็ สี่ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ คอยสังเกตดูพืชผักของตัวเองค่ะ สามารถเพิ่มปริมาณแล้วก็ลดปริมาณได้ค่ะ ในบัวรดน้ำนะคะ สิบ ลิตรก็จะใส่สักประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เขย่าขวดก่อนทุกครั้งค่ะ กำจัดแมลงหนอนต่างๆนะคะ ไม่ให้มากัดกินใบพืชผักของเรานะคะ เพราะว่าก็เป็นอะไรคู่กันนะคะสำหรับแมลงแล้วก็ผักกินใบค่ะ พอปลูกผักปุ๊บจะเริ่มมาแล้วค่ะ เธอจะชอบมากเลยนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ เท่ากันเลยค่ะ สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ นี่มันจะใช้สองช้อนนะคะ ควรที่จะใช้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ กำจัดแมลงค่ะ ถ้าว่าเขาระบาดมากก็ทุกๆ สาม วันไปเลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักนะคะ เราไม่ได้ใช้แบบเข้มข้นมากเนาะ ไปเลยจ้า ไปรดพืชผักกันเลย กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยกำลังเจริญเติบโตงอกงามดีมากๆเลยนะคะ ใบเขียวมากๆเลยค่ะ น่ารับประทานนะคะ เนี่ย แมลงก็ไม่ค่อยมากัดกินใบนะคะ นี่คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย โอ้โห กำลังโตค่ะ รดด้วยสูตรนี้เลยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชใบเขียวนะคะ ใบน่ารับประทานใบอวบนะคะ ป้องกันแมลงด้วย รดเลยจ้า กวางตุ้งค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ใกล้ที่จะออกดอกแล้วนะคะ เป็นกวางตุ้งดอกค่ะนี่ ใบใหญ่ใบเขียวอวบมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูต้นอวบอวบค่ะเนี่ย กรอบด้วยนะคะ นี่คุณผู้ชมได้ยินไหมเสียงกรอบไหม เนี่ยค่ะ ผักสดมากๆเลย เราปลูกผักสวนครัวนะคะ ไว้รับประทานเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ บางทีเราไปซื้อที่ตลาดเนาะไม่รู้ว่าเขาใส่สารเคมีพวกยากำจัดแมลงอะไรบ้างเนาะ แต่ถ้าเราปลูกไว้รับประทานเองแบบนี้ค่ะ ก็ปลอดภัยสำหรับเราค่ะ สูตรนี้ได้เลยค่ะ รดเลยจ้า คุณผู้ชมจะใช้รดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ ทุกๆเจ็ดวันเลยค่ะ เขาจะได้ใบอวบใบเขียวงามแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการดูแลพืชผักสวนครัวแบบง่ายๆค่ะ ใช้บ่อยๆนะคะ เราก็จะได้ผักใบเขียว ใบอวบต้นอวบเขียวงามแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำฮอร์โมนนะคะ แม่จิ๋มจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะ เข้าไปคลิกดูได้เลยค่ะ ต้นหอมนะคะกำลังโตเลยค่ะเนี่ยเจริญงอกงามดีมากๆเลยนะคะ เราต้องการให้ใบเขียวนะคะ โตเร็วหัวใหญ่นะคะ อันนี้แม่จิ๋มจะปลูกแบบว่าให้มันลงหัวนะคะ รดเลยค่ะ ก็จะทำให้ใบนะคะ เขียวอวบแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมทำไว้ใช้เลยนะคะ แค่ขวดเดียวนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ ทั้งบำรุง ทั้งใบ ทั้งราก ทั้งยอดนะคะ ผักกินใบ ผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับใช้ได้หมดเลย ไม้ผลนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ